กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยครับ ก่อนไปชมคลิปกันฝากเพื่อนเนี่ยกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม โอเคฮะ ไปชมคลิปการสปอยดีกว่า ไป
สามสิบ ปีได้กลับมาบ้าน แม่ถึงกับคุกเข่า
我给你道个歉吧。
เพื่อแสดงความขอโทษกับลูก เธอลืมทุกอย่างที่แม่ทำกับเธอไม่ได้ ตอนเด็กๆสองพี่น้องกินมะเขือเทศ แม่เอาแต่ให้มะเขือเทศกับน้อง แม่คะต้าเฟิงกินแล้ว
妈，方达都吃了，我也要吃。
หนูก็อยากกินเหมือนกัน หมดแล้วนะ
没的，慢慢给你拿去啊。
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ซื้อมาให้ ในคืนนั้น ครอบครัวสุขสันต์ต้องเผชิญภัยร้าย ทางเลือกของแม่ทำให้ลูกสาวสิ้นหวังอย่างสิ้นเชิง คืนนั้นทั้งคู่ทำงานล่วงเวลาที่ไซต์ก่อสร้าง ท้องฟ้าสีครามประหลาดปรากฏขึ้น แผ่นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ผู้คนอพยพอย่างเมามัน บ้านเรือนที่อยู่รอบๆพังทลายลงทันที สองพี่น้อง ฟางเอติ้งและต้าเฟิงติดอยู่ในห้อง ฮอรี่เฮยอนนี่ไม่สนใจภยันตราย อยากช่วยลูก สามีดึงภรรยาของเขากลับมา และตนก็บุกเข้าไปในบ้าน มีรอยแตกขนาดใหญ่ในพื้นดิน ฮอลลี่เฮยอนนี่ทำได้เพียงจ้องมองสามีและลูกๆของเธอด้วยความว่างเปล่า ถูกฝังอยู่ในซากปรักหักพังของบ้านที่ถล่ม นี่คือแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ในเวลาเพียง ยี่สิบสามนาฬิกาวินาที ทำให้มีผู้คนเสียชีวิต สองแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ราย ฮอลลี่เฮยอนนี่พบว่าต้าเฟิงกำลังจะตายท่ามกลางซากปรักหักพัง แผ่นดินไหวกระทบอีกครั้ง ฮอลลี่เฮยอนนี่เห็นสามีของเธอถูกฝังในซากปรักหักพังด้วยตาของเธอเอง ระงับความสิ้นหวังไม่ได้อีกต่อไป ทำไมพระเจ้าถึงลงโทษกันเช่นนี้ เด็กสองคนนอนอยู่ในซากปรักหักพังแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ น้องฟางต้ายังร้องขอความช่วยเหลือ และฟางเติงทำได้เพียงเคาะหลินเพื่อพิสูจน์ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ ทีมกู้ภัยพบเด็กติดอยู่สองคน แต่ทั้งคู่ก็ถูกคอนกรีตชิ้นหนึ่งทับ ลากเด็กชายไปข้างหนึ่ง ลากสาวน้อยไปอีกด้านหนึ่ง ลากสาวน้อยไปอีกฝั่ง ลากเด็กชายไปอีกฝั่ง สามารถช่วยชีวิตได้เพียงคนเดียวเท่านั้น มันคือเนื้อและเลือดของตัวเอง แม่ตัดสินใจไม่ได้ เด็กสองคนไม่ส่งเสียงอีกต่อไป หากไม่ตัดสินใจ จากนั้นทั้งคู่ก็เสียชีวิต นอกจากนี้ก็ยังพบว่าผู้คนยังมีชีวิตอยู่ภายใต้ซากปรักหักพัง ทีมกู้ภัยลุกขึ้นพร้อมออกเดินทาง เธอก็กลั้นใจเลือก สุดท้ายก็เลือกสิ่งที่ลำบากใจ ช่วยน้องชาย มอ เวลานี้ฟางเอติ้งก็เกลียดแม่ลำเอียงคนนี้จริงๆ รีบเข้าไปช่วยน้องชายทันที เธอกอดลูกสาวที่เสียชีวิตแล้ว ขอโทษตลอดเวลา แล้วพาลูกชายที่บาดเจ็บสาหัสไปรับการรักษา ในช่วงที่ฝนตก ฟางเอติ้งฟื้นคืนชีพราวกับปาฏิหาริย์ สาวน้อยผู้ถูกประกาศว่าตายแต่ก็ฟื้นคืนชีพ เธอเกลียดแม่ของตน แล้วเดินไปทั่วทุกที่ แม่ไม่รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ ฟางเอติ้งฟื้นคืนชีพจากความตายและถูกรับเลี้ยงโดยคู่สามีภรรยา หลังเกิดแผ่นดินไหว น้องชายเสียแขนซ้ายไป ย่าอยากพาต้าเฟิงไปอยู่ที่จีนาน แล้วบอกว่าฮอลลี่เฮยอนนี่กำลังมองหาคนอื่นที่จะแต่งงานใหม่ ฮอลลี่เฮยอนนี่เพิ่งสูญเสียสามีและลูกสาวของเธอไป ไม่มีเจตนาจะแต่งงานใหม่ หากสูญเสียลูกชายไปอีกคน ก็เหมือนกับการสูญเสียสิ่งสำคัญ อาจเกิดจากการทะเลาะวิวาทกับสามี ฮอลลี่เฮยอนนี่ยอมให้แม่สามีพาฟางต้าไป บนรถบัสต้าเฟิงโทรหาแม่ตลอด ฮอลลี่เฮยอนนี่คิดถึงลูกชายของเธอ แม่สามีมองฮอลลี่เฮยอนนี่จากด้านนอก สุดท้ายก็ยังทนไม่ได้ รถหยุด ต้า แม่ ฟางเอติ้งเติบโตขึ้นจนเข้าเรียนพยาบาลที่หางโจว กลายเป็นคู่กับรุ่นพี่สุดหล่อจากโรงเรียนเดียวกันด้วย ต้าเฟิงพบว่าตัวเองไม่เหมาะกับการเรียน จึงลาออกจากโรงเรียนไปเที่ยวที่หางโจว พ่อเลี้ยงก็เดินทางไปเยี่ยมฟางเอติ้ง ขณะเดียวกันก็ให้รู้ว่าแม่เลี้ยงอยู่ในอาการวิกฤต ก่อนตายแม่เลี้ยงได้ให้สิ่งหนึ่งกับฟางเอติ้ง เป็นนาฬิกาที่ตนใส่พกติดตัวพร้อมกับเงินออนในบ้าน บอกให้ไปหาแม่แท้ๆของเธอ แม่คนนี้ไม่ได้ให้กำเนิดเธอ กลับให้เธอได้ทุกอย่าง ต่อมาฟางเอติ้งตั้งครรภ์เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี แฟนไม่อยากให้กระทบการเรียน เริ่มทิ้งขว้างเหมือนขยะ ฟางเอติ้งสัมผัสได้ถึงความรู้สึกฟื้นจากความตายจากแผ่นดินไหว เธอเคารพในคุณค่าของชีวิต สุดท้ายเลิกเรียนและออกจากโรงเรียน พ่อบุญเลี้ยงรู้ดีว่าฟางเอติ้งลาออกจากโรงเรียนแล้ว ผมคิดว่าเธอต้องการทิ้งผม เธอก็เลยเลิกเรียน
我觉得他就是要离开我才离开学校的。
ผมแนะนำให้เธอไม่ต้องหาอีก
我建议你也别找了。
ฉันไม่ได้หา นายไม่หาหรอ
不找，
นายสมควรแล้วที่ได้รับมัน ตั้งแต่นั้นมา ฟางเอติ้งก็ดูเหมือนจะออกไปจากโลกนี้แล้ว หลายปีต่อมา เธอพาลูกสาวกลับบ้านไปหาพ่อเลี้ยง หลายปีที่ผ่านมาเขายังคงตามหาเธอ ได้เจอลูกสาวอีกครั้ง ความคิดถึงเริ่มกลับมา ฉันกังวลทุกวัน
我天天担心，
พี่ไปไหนมา
你上哪儿了？
จากนั้นฟางเอติ้งก็แต่งงานกับทนายต่างชาติ ต้าเฟิงมีความพยายามของเขาเอง สร้างบริษัทของตัวเองในหางโจว เขาซื้อบ้านใหม่ให้แม่ที่ถังชาน แต่หอลี่เฮวิยอนนี่อยู่แต่บ้านหลังเก่าไม่กี่สิบตารางเมตร ในใจเธอดวงวิญญาณของสามีลูกยังอยู่ที่นี่ หลังเกิดแผ่นดินไหวที่ถังชาน ก็ได้สร้างบ้านเรือนและอาคารต่างๆขึ้นใหม่ แต่หอลี่เฮวิยอนนี่อยู่อย่างทรมานมาทั้งชีวิต เธอไม่เคยคาดหวังว่าลูกสาวของเธอจะยังมีชีวิตอยู่ แม่เสียใจบอกหมอให้ตัดขาลูกสาว พยาบาลข้างๆสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของแม่คนนี้ เกิดอะไรขึ้นระหว่างแผ่นดินไหวที่เฮวินชวนในปี สองพันแปด ฟางเอติ้งในต่างประเทศเห็นข่าวแผ่นดินไหว กลั้นอารมณ์ไว้ไม่ได้ เธอฟื้นคืนชีพจากแผ่นดินไหวที่ถังชาน ตอนนี้เธอรู้สึกเศร้ามาก จึงตัดสินใจกลับบ้านไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ กลับถึงบ้านฟางเอติ้งเรียนแพทย์มาสามปี เข้าทีมแพทย์ ในขณะเดียวกันต้าเฟิงได้นำเสบียงไปยังพื้นที่ประสบภัยด้วย พี่น้องสองคนฝาแฝดอยู่ในที่เดียวกันตั้งแต่แผ่นดินไหวถังชาน เฮวินชวน สาวน้อยขาหัก นี่คือเท้าของลูกสาวพี่ เท้าลูกสาวโดนคอนกรีตทับ มีเสาบนแผ่นคอนกรีตรองรับทั้งอาคาร เราต้องการช่วยลูกแล้วย้ายแผ่นพื้นคอนกรีตนี้ แต่ถ้าขยับทั้งลูกและทหารจะตกอยู่ในอันตราย เราจะพยายามช่วยลูกน้อยของคุณสระเอกิแผ่นดินไหวขึ้นอย่างกระทันหัน นักผจญเพลิงช่วยชีวิตหญิงสาวที่โดนก้อนหินกระแทก เห็นทหารหมดสติถูกยกขึ้น แม่ของเธอตัดสินใจอย่างไม่คาดฝัน เรียกหมอมาที่นี่
看医生来，
ถูกตัดขา
鸡腿。
พี่สาวช่วยไม่ได้
大姐，不到万不得已不能截肢啊！
ฉันก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีขา
我不想再腿都腿不行了，
ลูกสาวของฉัน
我的女儿
ดึงออกไม่ได้แล้ว
不能再熬了，
ลากอีกเดี๋ยวก็ยุด
再熬了就垮了。
อีกครั้งเกี่ยวกับชีวิตของคุณฉันผิดเอง
再打到你们的性命，我对不起你们父母。
ลูกคนโตขึ้นเกลียดฉัน
长大了恨我，
แล้วปล่อยให้มันเกลียดไป
让他恨。
พอเห็นสาวน้อยขาหักก็ยกขึ้น แม่คนนี้ก็ล้ม ทุกกรณีก็จำเป็นหมด แม่คนไหนจะตัดสินใจเช่นนั้น ดูเหมือนว่าตอนนี้ฟางเอเต้นก็เข้าใจทางเลือกของแม่ในเวลานั้นเช่นกัน ตกเย็นระหว่างพักผ่อน ฟางเอเต้นบังเอิญได้ยิน บทสนทนาของเพื่อนร่วมชาติในถังชาน ฉันกับพี่สาวเป็นฝาแฝดกันแผ่นดินไหวครั้งนั้นเราถูกทับด้วยแผ่นคอนกรีต
我跟我姐是龙凤胎，地震那会儿腿被压到一块水泥板下面。
เมื่อแม่หาคนช่วย
我妈找人来救的时候，
พบว่าหัวของฉันถูกถอดออกและสอดเข้าไปทางขวาของเธอ
发现撬我这头，都压我姐；
และถ้าถอดหัวเธอจะต้องสอบใส่ฉัน
撬我姐那头，都压我。
มีแต่คนถามว่าอยากเก็บใครไว้
人问我妈保谁？
แม่พูดอย่างไร
我妈咋说呀？
ใช่แล้ว ฝ่ามือหรือหลังมือก็เป็นเนื้อ
手心手背都是肉。
แม่ไม่ได้พูดคนใจร้อน
我妈不说，人就急了，
ไม่ตัดสินใจก็ตายทั้งคู่
再不说，脸都没了。
แม่เลือกที่จะช่วยลูกชายของเธอหรือไม่
你妈都保儿子了呗？
สามสิบสองปีแล้ว
三十二年，
หัวใจของเธอ
太太心里都守着这些废墟过日子。
ยังคงอยู่บนซากปรักหักพังนี้ เธอหันหน้าไปมองคนตรงหน้า นี่ไม่ใช่พี่ชายของฉันเหรอ ต้าเฟิงพาฟางเอเต้นกลับไปที่ถังชาน เข้าบ้านแล้วยังมีรูปเธอกับพ่ออยู่บนกำแพง บนโต๊ะมีมะเขือเทศที่เธอชอบกินมากที่สุดตอนเด็กๆ แม่ของเธอเข้ามาในห้องคุกเข่าลงทันที เพื่อแสดงความขอโทษกับลูก
道个歉吧。
ลูกมาจากที่ไหน
你是从哪儿冒出来的？啊？
ตลอดหลายปี
这么些年，
ทำไมลูกไม่ส่งจดหมายมาหาแม่บ้าง
你咋就不给我个信儿呢？
แม่คิดว่าลูกจะไปกับพ่อซะอีก
我还以为你跟你爸在一块儿呢。
ทุกวันก็เอาแต่คิดถึงพ่อลูก
我成天的惦着你们俩呀，
คิดถึงตลอด สามสิบสอง
我惦了你们三十二年。
ปีที่ ไม่ว่าฟางเอติ้งจะโกรธแค่ไหน วินาทีนี้เธอก็ยังซึ้งใจ ในหลุมฝังศพมีกระเป๋าเป้สะพายหลังและหนังสือใหม่ ตั้งแต่ประถมถึงมัธยมปลาย
从小学到高中，
ทุกปีเมื่อเริ่มเปิดเทอมแม่ก็ซื้อหนังสือเรียนสองชุด
每一年开学，妈都买两本课本，
หนังสืออันนี้ของน้องชาย
有我一份，
เล่มนี้ของพี่สาว
哥哥一份。
สามสิบสอง ปีผ่านไป แม่ยังจำได้ แม่ หนูขอโทษ ในที่สุดความแค้นของเธอก็หมดไป ไม่ว่าฟางเอติ้งจะโกรธแค่ไหน วินาทีนี้เธอก็ยังซึ้งใจ ในหลุมฝังศพมีกระเป๋าเป้สะพายหลังและหนังสือใหม่ ตั้งแต่ประถมถึงมัธยมปลาย ทุกปีเมื่อเริ่ม